Tower Defense Simulator อัปเดตอีกแล้วคนดู ในอัปเดตนี้เขามี skin ใหม่มา 5 skin ส่วนที่เหลือก็เป็นการแก้ balance นิดหน่อย และในคลิปนี้ผมจะมาโชว์ให้ดูว่า skin ใหม่ที่อัปเดตมาเนี่ย มี skin อะไรมั่ง ไป เดี๋ยวผมมาให้คะแนน skin ดีกว่า แต่รอบนี้คือแบบผมขี้เกียจเข้าเกมอ่ะคนดู ผมก็เลยต้องมารีวิว skin จากหน้าโปรแกรมวาดรูปเนี่ย skin แรกเป็นตัวนี้ เอาวางแป๊บหนึ่ง ตัวที่สองตัวที่สามสี่ห้าครบแล้ว นี่คือ skin ทั้งหมดที่มาใน Tower Defense Simulator เอ้ยแป๊บหนึ่งหาเมาส์ปากกาก่อน เฮ้ย เมาส์ปากกาไปไหนวะ หาไม่เจอแป๊บหนึ่งนะคนดูอุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง โอ้โหเขียนได้เยี่ยม ปกติเนี่ยผมต้องวาดปกคลิปเองด้วยคนดู เวลาผมทำคลิปเนี่ยมาเริ่มให้คะแนน skin กันดีกว่า รอบนี้ก็สำหรับตัวนี้ ชื่ออะไรวะแป๊บหนึ่งอ๋อ Brawler ในบรรดา skin ทั้งหมด skin นี้ผมให้ประมาณ 9 เต็ม 10 skin นี้สวยมาก มีไฟออกจากลูกตาด้วย แล้วก็มือจากตอนแรกที่มันเป็นมือหุ่นยนต์ ตอนนี้กลายเป็นมือน้ำแข็ง มันเลยเท่กว่าตัวอื่นแถมตัวมันใหญ่ด้วย อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าตอนแรกตัวมันใหญ่หรือเปล่า แต่ skin เนี่ยตอนอัพตันตัวมันใหญ่ ส่วนอันนี้เป็น Militant เป็น skin ที่สวยกว่า skin ฮาโลวีนอีก อันนี้เอาไปเลย 9.5 เต็ม 10 ปืนก็สวยทุกคนดูดิ ปืนมีมีดด้วยเนี่ย เท่มาก ส่วนตัวนี้จะเป็น Mortar Mortar นี่ตัวปืนนี่เท่มาก มันทำให้นึกถึงพวกป้อมอะแบบป้อมในเกม MOBA เคยเห็นใช่ไหมคนดูแบบมันจะเป็นป้อมอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นเพชรมันก็ยิงเราอะยิงเนี่ยยิง creep อะไรเงี้ยผมจะให้ประมาณ 8 เต็ม 10ว่า Cowboy อันนี้โคตรเท่ มีมงกุฎด้วยนี่ทุกคนเห็นมงกุฎป่ะเนี่ยมงกุฎโคตรเท่เลย ปืนก็เท่ ดูปืนนี่ดูปืนปืนเท่มาก ลูกตาก็เท่ อันนี้เอาไปเลย 10 เต็ม 10 ต่อไปเป็น Excel Excel นี่จะมีแอนิเมชันเหมือนดูกระดาษตอนที่ยิงออกไปแต่ skin นี้ผมคงต้องให้ 8 เต็ม 10 เพราะว่า skin นี้มันยังเป็นเพชรอ่ะเดี๋ยวทุกคนเห็นไหมมันเป็นเพชรอ่ะแล้วแบบทุกคนก็น่าจะรู้ว่า skin ส่วนใหญ่ของ Excel ที่มีมาก่อนหน้าเนี่ย มันก็เป็นเหมือนก้อนคริสตัลหมุนๆไปมาอยู่แล้วอ่ะ มันก็เลยดูเดิมๆไปหน่อย ผมก็เลยให้ 8 เต็ม 10 ไปก่อน แต่จะให้บอกเลยนะว่า skin รอบนี้นี่สวยมาก skin Fallen ที่มาใหม่ แล้วก็คลิปนี้ถ้าแค่นี้อาจจะจบเร็วไปหน่อย ผมก็เลยว่าจะให้ดูว่าเบื้องหลังการทำลูกศรอัปเกรดของผมเนี่ยทำยังไง ช่วงนี้ถ้าใครดูคลิปเวลาผมเล่นเกมป้องกันฐานเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่าผมเนี่ยใช้เครื่องหมายเนี่ยในการอัปเกรดตัว tower ทุกคนอยากรู้ไหมผมทำยังไง ผมทำใน Blender เพราะว่าขี้เกียจวาดรูปโปรแกรม Blender หน้าตามันจะเป็นแบบเนี้ยทุกคน เนี่ย Blender แป๊บหนึ่งกำลังพยายามวาดทุกคน นี่โปรแกรม Blender จะเป็นอย่างนี้ทุกคน คือเวลาผมจะทำไอคอนหรืออะไรเงี้ย คือบางครั้งผมก็ขี้เกียจวาดรูปไง กลัวว่าสัดส่วนมันจะไม่เท่ากันด้วยอะไรเงี้ย ผมก็เลยนั่งทำใน Blender เลยนี่ ผมมีเบื้องหลังให้ดูด้วย นี่ที่ทำเอาไว้ใน Blender ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องนะคนดู คนดูน่ารู้ ใครเคยใช้ Blender จะรู้ดีว่าตรงนี้เป็นกล้อง และอันนี้ก็เป็นเหมือนเป็น FOV ของกล้องที่ถ่ายรูปออกไป แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องหมายอัปเกรดที่ผมทำขึ้นมาใน Blender ผมทำเป็นโมเดล 3D เลย แล้วผมก็ถ่ายรูปออกมา แล้วก็เอาไปใส่ในโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ ส่วนฟอนต์ตัวเลขที่ใช้เนี่ยผมไปเอามาจาก Valorant นะ ก็ประมาณนี้เลยนะ คือผมกลัวคลิปมันสั้นไง เนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องไปวาดปกคลิปอีกเนี่ย แล้วก็เอามาตั้งเป็นปกคลิป แต่บางคลิปผมให้เพื่อนมาช่วยวาด แล้วก่อนจะจบคลิปนี้ไปทุกคนรู้หรือเปล่าว่า ในขณะที่ผมกำลังนั่งพูดอยู่ตอนนี้พี่ซิวก็อยู่กับผมเหมือนกันไหนพี่ซิวลองทักทายคนดูหน่อย
เอาจริงอะทักทายว่าอะไร
เอ้า ไม่ทักทายคนดูหน่อยเหรอแบบออกมาแถลงว่าแบบว่าทำไมพี่ซิวถึงได้ฉายาว่าบุรุษ2 เดือน
จะเป็นบุรุษ3 เดือนแล้วอีกไม่นาน
ก็คลิปนี้ไปก่อนไปแล้ว